I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
เมื่อไหร่ไหนว่านี่กับครูเบียร์ก็อีคบกันนะ <laughs> จัดแล้วจัดแล้วนึกใครครูเบียร์มา
เพื่อนครูเบียร์ ตายอย่างสงบศพสีชมพู
เอาเกลือหยอดปากดิเอาเกลือหยอดปากดิ เอาเกลือหยอดปากหน่อยเอาเกลือหยอดปากหน่อยเร็วๆแป้งทาหน้าด้วยเอาแป้งทาหน้าเชื่อผมทำคลิปที่ทำคลิปเลย เอาเกลือหยอดปากเอาแก้เอาแป้งทาหน้าเร็วๆแล้วก็ถ่ายคลิปคนหนึ่งเร็วๆเชื่อผม
เป็นไงเป็นไง
ได้คลิปได้คลิปได้คลิปเอาเกลือหยอดปากน้ำปลาก็ได้น้ำปลาใส่ช้อนเอาน้ำปลาใส่ช้อนอ่ะแล้วก็หยอดปาก
เอาถุงได้เลย
ไม่บอก
ไม่ได้ทำ
หยิบ
ไม่ได้ทำอะไร
หยิบแป้งพอดีเลย
โอเคสำเร็จ mission complete Mission complete
ไหนว่าล่อนัดตึนไหนว่า
สนใจครีม
ใช่ครีมอะไรนะ
นาข้าวยัง
ไหนว่าใช่ครีมอะไรนะไส้นัดก็มีเอาไปใช้กันนี่
โอ้ยมีความปัดเสื้อกันด้วยโอ้ยดูแลพิเศษ สวัสดีครับครูเบียร์คนสวย
ไอ้ยะสีล่วง
ว่าเพื่อนน้องเก้าจุกรู
กับ ในหัวนี่ใช้ครีมอะไรครับผมขอ FCF มันใช้หน่อย เช็ดหน้า
แต่ว่าเมื่อกี้ภาพตอนในหัวนี้หลับอะครูเบียร์ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครูเบียร์กำลังหาอุปกรณ์เนาะเนี่ย
เราเป็นคนดี พี่กา
พอเขาตื่นแล้วทำเช็ดตรงเช็ดหน้าให้เขา
หนูเป็นคนดีหนูเคยจะแกล้งพี่ดีไหนล่ะหนู โอ้โหใส่ร้ายหนูรักมาก
เช็ดไม่หยุดเช็ดไม่หยุด
ใครจะกล้าทำได้ลงคอ
ที่จริงเราต้องเอาน้ำปลาหยอดปาก
ใครบอกเอาเกลือหยอดปาก นี่บอกใครไปล้างน้ำ เม่น
อุ้ยขาออกไม่ได้
อุ้ยเซ็กซี่อุ้ยอุ้ยเซ็กซี่
ซื้อของมาเรานะ
พาพี่เจมไปทำอะไรมา
อุ้ย
พาพี่เจมไปทำอะไรมา
ไปซัก
พาพี่เจมไปทำอะไรมา
ไปตักมาครับ
ว่า
ก็หนาว
ห้ามหนาว มาเร็วๆพี่ก่อน เร็ว
กลัวสายตาไม่คาดเดี๋ยวได้ลงไปนอนแล้ว
ก็หนาว
หนาวมาเร็วๆพี่ก่อน
ทำไมต้องแย่งเบสกินด้วย
ทำไมต้องแย่งเบสกินด้วย
เออ เบสยังไม่ได้กินอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึก
ไม่ กดพี่เนอ้วน
ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม
ทำไมวันนี้บ้านเงียบ
เนี่ยพอมีลูกลูกก็แย่งความรักจากมามีไปจากป๊าป๊า
ใช่แย่งความรักจากมามีไปจากป๊าป๊า
อะไรก็มามีรักป๊าป๊า นี่
เป็นพี่เนวันนี้ที่เขารับบทคือ เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวว่าป๊าป๊า
โรคเครียด
ไปวันนั้นอ่ะ ครู ป๊าป๊ามีแค่หมามีนะ
อะไรนะครับ
ป๊าป๊ามีแค่หมามีนะรู้ไหม หมามี
สาบานให้ตาย น้องกับบอเสือ อมขี่มาโลด จังไดกับบอเสือ
โอ้ย
น้ำหนักลดอยู่
เอา ทำอะไรตะกี้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยค่ะหนูแค่สายตาแค่หลับตา จริงๆ
แล้วก็กระเด็นไปเอง
หนูแค่หลับตา ไปเลย กระเด็นเลย ใช่ไหม
ครับ
อืม
พูดดีจัง
ไปฟื้นที่โรงพยาบาลไหม
อยากครับ
ไปเลยเบสพาไปฉีดยาหน่อย
อยากโดนชนเก่งมาก
ไปพื้นกาฬสินธุ์ได้ปะ ไปพื้นสวนฝึกตัว
โรงพยาบาลอะไรนะพี่จอย
เอา
ไม่ต้องพูด
หาพวกพี่จำไม่ได้อะไรเด
เสรีรักษ์เหรอเสรีรักษ์เสรีรักษ์เหรอ โรงพยาบาลเสรีรักษ์มีไหม
ไม่มี
มี
บ้าเปล่าโรงพยาบาลไหนเสรีรักษ์ไม่มี
อืม
มีแต่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
เสรีรักษ์เนี่ย
ไม่ใช่มั่วแล้วมั่วแล้ว พูดไปทั่ว
เดี๋ยวน้ำหนักลดแล้ว
เจ้า
กี่โลแล้วกิโล เท่าไหร่นะ
66
จากโค้ง17
67
ทำไมคุณน่ารักจังครับ
วันนี้66แล้ว
อืม
ส่งไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเทพารักษ์ไม่ใช่ค่ะ
นี่กับครูเบียร์ก็อีกคบกันอ่ะ <laughs> จัดแล้ว จัดแล้วนึกใครครูเบียร์มา
เพื่อนกูเบียร์ ตายอย่างสงบศพสีชมพู
เอาเกลือหยอดปากดิเอาเกลือหยอดปากดิ เอาเกลือหยอดปากหน่อยเอาเกลือหยอดปากหน่อยเร็วๆแป้งทาหน้าด้วยเอาแป้งทาหน้าเชื่อผมทำคลิปที่ทำคลิปเลย เอาเกลือหยอดปากเอาแก้เอาแป้งทาหน้าเร็วๆแล้วก็ถ่ายคลิปคนหนึ่งเร็วๆเชื่อผม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้คลิปได้คลิปได้คลิปเอาเกลือหยอดปากน้ำปลาก็ได้น้ำปลาใส่ช้อนเอาน้ำปลาใส่ช้อนอ่ะแล้วก็หยอดปากเร็วๆเร็วๆ ดีจริงนั่นแหละโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
เอาถุงใส่เลย
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่เอาไม่ได้ทำอะไร
พอหยิบแป้ง หยิบแป้งพอดีเลย
โอเคสำเร็จ mission complete mission complete เออ เออ
ไหนว่าล่อนัดตึนไหนว่า
สนใจครีมเล่น
ใช่ครีมอะไรนาไส้
นาข้าวอย่าง
ไหนว่าใช่ครีมอะไรนาไส้นัดก็มีเอาไปใช้กันนี่
โอ้ยมีความปัดเสื้อกันด้วยโอ้ยดูแลพิเศษ สวัสดีครับครูเบียร์คนสวย
ไอ้ยะสีล่วง
ว่าเพื่อนน้องสาวจุกรู
กับ ในหัวนี่ใช้ครีมอะไรครับผมขอ FCF มันใช้หน่อยอี
โอ้ย
เช็ดหน้า
ตุยตุย แต่ว่าเมื่อกี้ภาพตอนในหัวนี้หลับอะครูเบียร์ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครูเบียร์กำลังหาอุปกรณ์เนาะเมื่อกี้
เราเป็นคนดี พี่กัน
พอเขาตื่นแล้วทำเช็ดตรงเช็ดหน้าให้เขา
นี่หนูเป็นคนดีหนูเคยจะแกล้งพี่เนไหนล่ะหนู โอ้โหใส่ร้ายหนูรักมาก
เหรอ
เช็ดไม่หยุดเช็ดไม่หยุด
ใครจะกล้าทำให้ลงคอ
ที่จริงเราต้องเอาน้ำปลาหยอดปาก
ใครบอกเอาเกลือหยอดปาก นี่บอกใครไปล้างน้ำ เม่น
อุ้ยขาออกไม่ได้
อุ้ยเซ็กซี่
นี่เดินมาต้องอันตรายนี่
โอ้ไหนว่าได้แรงกันนะได้ตื่นนึงนะ
พี่เนตด
ครูเบียร์กวนทั้งคืนเลยเมื่อคืนไม่ได้นอน
ไอ้ยายยายยายจ๋า ไหนว่านี่วะอะไรคืนมาได้นอนเลยครูเบียร์กวนทั้งคืนเลย
ทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าพี่เนตดหอมหรือตดเหม็นต้องมาให้พี่เนตดให้ดม คนจะขมคอเลย
หอมแหละสำหรับครูเบียร์ผมว่าจะตดก็หอมแหละจังหวะนั้นอะ
ห่อละหนึ่ง
อะไรนะหลักกันแหลกๆก็ยังไม่เอาเลย
เมาปูจริงดิ
กูหลับเลยเหนื่อยเกิน
พี่เนมีพี่การมีคนบอกหนูกับพี่เนหน้าเหมือนกันจริงเหรอ
ผมก็แทงหัว
ใช่พี่กันกับพี่เน
เราเป็นเนื้อคู่กันแหละในหัวเออเราเป็นเนื้อคู่กัน
พี่เนตดอีกแล้ว
ไม่เป็นแน่
นี่เก้าอี้ทะลุเลย เก้าอี้ทะลุ นี่ใต้แอร์ด้วยเก้าอี้ทะลุเลยทะลุยันกระเบื้องอ่ะ ตดแหลมมา ทุกคน
ส่งฮอนครูไป
เมื่อเก่าดมออกให้มันหมดเดี๋ยวนี้ เร็วๆดมให้กินมันหมดเลย
แส ดงว่าเขารักกันมานานแล้วเพราะถ้ารักแรกๆตดก็ยังหอมนะครับ
นี่ เก้าอี้ทะลุเลยอ่ะพี่กันช่วยด้วย
เขาบอกว่าบอกพี่เนไปขี้เถอะ
ขี้เถอะพี่เนมีคนบอกให้พี่ขี้ นู่ ทุกคนดูเก้าอี้ทะลุเลยเนี่ยเป็นรูเลยนี่
เดินเดินเดิน
น่ะ
รักแรกๆอะตดก็ยังหอมอะ
ตดอีกเหรอ
เปล่า
ไปขี้เถอะไป
ไปเป็นเพื่อนไปขี้หน่อย
ตดยังกินขนาดนี้ขี้จะกินขนาดไหนอ่ะ
ไม่กินนะไม่มี
ขมคอไหมขมยันกระเพาะอาหารท้องแบบปวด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 ตอน
ต้องส่งฮอนครู
อ้าวพี่กินน้ำ
นี่เดินมาต้องอันตรายนี่
อ๋อไหนว่าได้
เป็นคนที่ชวนทุกคนดูหนังนะครับ ตอนนี้หนังนอนดูแล้วครับ เป็นคนที่ชวนทุกคนดูหนังนะครับ ตอนนี้หนังนอนดูแล้วครับ
เราชอบจังเลยอะ
พยาบาลถึงขั้นต้องเป็นผู้ป่วยเลยเหรอคะ
ชอบความที่เขาเป็นเขาทั้งสองคนเลย
อารมณ์แล้วหนึ่ง
ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใครชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์แต่แกดูสายตาดิ
นี่อยากป่วยนานๆจังพยาบาลน่ารักมากเลย
แกดูการกระทำดิ
ยิ้มหน่อย
แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ
ยิ้มหน่อย
มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ
ยิ้ม